สวัสดีครับวันนี้จะมาดราฟเส้นเพื่อจะทำไฟล์ตัดนะครับ ของภาพนี้ลูกค้าโจทย์ก็คือว่า ภาพช่างไฟฟ้าเนี่ยของบริษัทนี้ เขาก็ให้นี่นี่นี่คือนี่คือที่ลูกค้าส่งมาก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ส่งมาในไลน์นะครับ แล้วก็เซฟเข้าไปไว้ในไดดีแล้วก็ Import มาแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ให้เป็นวันที่วันนี้วันที่สิบห้าเดือนหนึ่ง นะครับเราก็เปิดไว้แล้วเราก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Import ตรงนี้ฮะ เพื่อจะได้รูปนี้มาเสร็จแล้วก็คลิกขวา นี่คือ corelDRAW สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ Lock Object <coughs> เพื่อให้ไม่ขยับนะคะแล้วก็พิมพ์ อันนี้พิมพ์ไว้แล้ว เนี่ยก็พิมพ์ตามก็ดูว่าฟอนต์ ดูว่าฟอนต์มันเป็นชื่ออะไรนะครับ แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวต้องมาจัดวาง จัดวางที่ประตูรถนะครับแต่ตอนนี้คือจะให้ดูว่าดราฟเส้นตัวนี้เพื่อจะไว้ไดคัตนะครับ เป็น เป็นภาพงานตัด ก็จะเริ่มยังไงก็คือขยายภาพนี้ให้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ล็อก Object ไว้นะครับแล้วก็ไล่วาดไปเรื่อยๆจน จนเสร็จนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เราต้องเปลี่ยนสีคลิกขวาที่สีมันก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่เราก็จัด ส่วนไหนที่เราจะตัดเราก็ ก็ไล่มันไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่สีเพื่อให้เห็นว่าเราวาดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมากำหนดแสงเงาเพื่อจะให้ภาพมีมิติแล้วก็เวลาตัดออกมามันจะได้สวย จะไม่ต้องเอารายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็คือเวลาตัดกับเครื่องมันต้องตัดจากรายละเอียดเล็กๆไปไปก่อนก็คือต้องเริ่มวาดจากรายละเอียดเล็กๆไปก่อนแล้วก็ถึงจะวาดเส้นขอบนอก เพื่อเป็นการตัดจบ ตัวนี้ ปกติถ้าเราวาดเสร็จแล้วเราจะใส่สีก็ได้เดี๋ยวตัวนี้ ลูกค้าจะใช้แค่ สีเดียวครับ สีเป็นสีเป็น เป็นงานไองานเวกเตอร์เป็น เวกเตอร์ติด ไม่ต้องเอาละเอียดมาก แต่ต้องให้ดูรู้ว่าเป็นรูปอะไร ไอตัวนี้กำลังใช้เครื่องมือ freehand เนี่ยที่ที่ที่ลากอยู่เนี่ย อ่า ก็คือเนี่ยจะอยู่ในนี้พอในนี้เราคลิกเราจะเห็นว่ามันจะมีลูกศรในตัวนี้มันจะบอกว่า freehand freehand tool หรือกดไอ้คีย์ลัดก็คือ เอฟ ห้า มันก็จะขึ้นหัวปากกาให้เลยมันจะมีหลายแบบนะ เนี่ยเลือกใช้ได้ต้องลองทำดูถึงจะเป็นนะครับ ตัวนี้วิธีการวาดก็ให้เส้นมันบรรจบมาที่เดียวกันแล้วก็คลิกเปลี่ยนสีเพื่อจะให้เห็นว่าเชื่อมกันแล้ว ด้วยการใส่สีแบบนี้ถ้าใส่สีแบบนี้สีไม่ขึ้นก็คือแสดงว่า ตัวเส้นจะไม่เชื่อมกัน อ่า ก็ต้องให้เส้นมันเชื่อมกัน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือที่เราวาดไว้แล้ว เมื่อกี้ อ่า แล้วก็ไล่ทำไปเรื่อยๆ จนเสร็จ ก็เอาจากรายละเอียดข้างในก่อน เพราะเวลามีดมันตัด มันจะต้องให้ตัดไอ้รายละเอียดข้างในก่อน ถ้าไปตัดข้างนอกก่อน ส่วนใหญ่มันจะเละ ถ้าเป็นตัวเล็ก ถ้าไม่เล็กมากก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ไว้มันก็จะติด ไล่จากรายละเอียดเล็กๆไปก่อน โอเค นี่ไม่ยากก็ทำอันนี้ได้ก็ทำอย่างอื่นได้ครับ การคลิกขวาที่สีเส้นมันก็จะเปลี่ยนสี คลิกซ้ายก็จะเปลี่ยนสี เนี่ยไล่ไล่ไล่ไปดูได้ หัดทำมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือมันจะอยู่ใน Windows ตัวนี้ มันจะมีแถบสี เราก็เลือกมันออกมาได้ แต่อันไหนที่เราใช้ไปแล้วมันจะอยู่ด้านล่างตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆ เสร็จรายละเอียดเล็กๆพวกนี้อาจจะไม่ต้อง แต่อาจจะเจาะนิดนึงเดี๋ยวดูก่อน เพื่อให้เห็นเป็นรูปร่างเป็น เนี่ย เราก็กำหนดมัน แสงเงาแค่นั้นไม่ต้องไปมองสีว่าเออเป็นสีอะไรไม่ต้องไปมอง มองว่า เออเราจะกำหนดแสงเงายังไง ให้ดูแล้วเป็น เป็นภาพที่สวย ถ้าปกติเหมือนสมัยก่อนเขาจะแกะกับมือ เดี๋ยวนี้สะดวกหน่อย ถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะปั๊มกี่รูปกี่ชิ้นก็ได้ เออ <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปคลิปหน้านะ ห้านาทีแล้ว